คุณโคตรจะเป็นคนดีเลยอะ คุณไม่เคยคิดร้ายกับใครเลย แม้กระทั่งคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำร้ายคุณ คุณก็ยังพยายามที่จะเข้าใจเขา พยายามที่จะอภัยให้อโหสิกรรมให้ทุกอย่าง คือต้องบอกเลย คุณเป็นคนที่โคตรจะดี เป็นคนดีมากๆคนหนึ่งเลยนะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าแต้มบุญจากการที่คุณเป็นคนดีแบบเนี้ยนะ จิตใจดี อโหสิกรรมแผ่เมตตานะ ให้อภัยคนที่เคยทำร้ายคุณนะแม้จะมีใครคิดไม่ดีกับคุณทำร้ายคุณยังไง คุณก็ยังพยายามจะเข้าใจ พยายามที่จะอโหสิกรรม พยายามที่จะแบบแผ่เมตตาไป พยายามที่จะแบบให้อภัยเขาเนี่ย ต้องบอกเลยบุญกุศลตรงเนี้ย มันจะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆของชีวิตนะคะ มันจะทำให้คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะนะคะ พลังบุญแต้มบุญของคุณใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ต้องบอกเลยใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะ อืม ผลจากบุญกุศลที่คุณสร้างมาก็คือการที่คุณคิดดีพูดดีทำดีนั่นแหละนะ ทำดีกับทุกคน คิดดีกับทุกคนนะ แล้วก็ให้อภัยนะ เมตตาผู้คน ต้องบอกเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้จะทำให้คุณได้รับโอกาสดีๆของชีวิต คุณอาจจะมีข่าวดีบางอย่าง มีเซอร์ไพรส์ดีๆบางอย่าง หรือได้รับโอกาสใหญ่ๆ โอกาสครั้งสำคัญของชีวิตนะ ดูเหมือนกับว่าคุณน่าจะมีคนมาบอกข่าวดีกับคุณในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ หากเป็นในเรื่องของการงานคุณอาจจะมีโอกาสได้งานนะ ได้งานที่ดีนะ หากก่อนหน้านี้คุณถูกกลั่นแกล้งอะไรต่างๆก็แล้ว แต่คุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆทางการงานเนาะที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม หากเป็นในเรื่องของธุรกิจนะ ก็ต้องบอกเลยว่าคุณจะได้รับได้ได้โอกาสก็คือเป็นลูกค้ารายใหญ่นะ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาลนะ หรือถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็ต้องบอกเลยคุณจะได้เจอคนรักใหม่ จะได้เจอความรักดีๆ ความรักใหม่ๆนะ ที่ต้องบอกเลยว่าจะมาส่งเสริมดวงชะตาชีวิตของคุณให้ดีกว่าเดิม เออ เพราะนั้นหากที่ผ่านมามีคนมาหักหลังคุณ ทำร้ายคุณนะ แล้วคุณก็พยายามแผ่เมตตาพยายามที่จะเข้าอกเข้าใจเขา ให้อภัยเขา อโหสิกรรมให้เขา ต้องบอกเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ดวงชะตาของคุณจะเปิดทิศเปิดทางให้คุณได้เจอสิ่งใหม่โอกาสใหม่ๆ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมและที่ดีกว่าเดิมค่ะ เออ นะ มีโอกาสได้เจอความรักใหม่ๆ ความรักดีๆ อย่างแน่นอน หรือถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะ หรือมีคู่อยู่แล้วมีคนมาทำร้ายคุณ มาทำลายความสัมพันธ์คุณ ก็ต้องบอกเลยค่ะ ว่าคุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ฟ้าจะมีตานะ คนที่คุณรัก คนที่รักคุณอย่างแท้จริง เขาจะได้เห็น ได้รู้ได้เห็นความเป็นจริงอะหรือมีสติรู้ตัวนะคะ มีสติมากพอ มีสติรู้ตัวมากพอนะคะ ที่จะรู้ว่าใครดีใครไม่ดีอย่างไรนะ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเสน่ห์ของคุณจะรุนแรงมากพอทำให้มีคนเห็นคุณค่าในตัวคุณ และอาจจะทำให้ใครบางคนตาสว่างสักทีนะ แล้วก็รู้ว่าคนที่ดีเนี่ย คือคุณคนนี้ยังไงล่ะ โอ้นะ ใครรักนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ